เอานสบายดีเนาะสบายดีพ kind of so ีพี่เพื่อนเพื่อนเบิร์สุครสุคนตอนเช้าว้นนี้คอยกัสีพ้ามาเบิ่งการจัดงานในบันแต่งวันแต่งงานของสุนเพากระตูเนเพราะว่าสุนเพากระตูนในเวลาแต่งงานนี่บ่แม่นคือสุนเพาอื่นต่างจากสุนเพาอื่นการแต่งงานแต่งงานของสุนเพากระตูนี่แบบว่าบริจัด พิธีการมัดมือมัดแขนเนาะแล้วก็พิเศษอยากขอบใจพี่คนนี้เนาะที่ส่งเงินทางซุเปอร์แตงเนาะจังไดก็ขอขอบใจเนาะหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงามเนาะเห็นอกเห็นใจคนที่ทุกข์ยากลำบากอยู่ชนบทเนาะแล้วก็อยากขอไส้ให้พรให้พี่เขาจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนัน้นเนาะ เอาเนาะขอขอบใจเนาะแล้วก็หอสีผ้ามาเบิ้งน้ำกันเลยเนาะว่าเขาจะเหบบใดราวาส่วงเสานี้เขาก็บกำลังเหตุหารการกินนี่แหละผู้แต่งงานก็คือน,น,น้องสายของเฮาน,นั่นเองเนาะแต่ว่าบ่นแม่น้องสายคิงน้องสายอันลูกป้าลูกลูเนาะโอเคเขาจะไปเบิ่งน้ำกันเลยนะ นี่แลหละเฮือนเจ้าบ่าวเขากำลังหันซีนเป็นตอนเป็นตอนก็่คืออยู่กลางเฮือนนี่แหละเขาตอนรับพอเท้าไม่เท่านี่กินง่วนาะกินงัวตัวนึงมือน,นี้มือน,นี้แหละเขาจะเข้ามาเอาคดองอยู่เฮือนของเจ้าบ่าว เพื่อนเพิ่นแต่ใกล้ทานา้านี่แหละเพื่อนส่วนวนุ่นี่กับแมงทานา้าบอนเขาสวยหน้าหรือว่าน้ำลิ้นน้ำลิ้นที่โครงการ ACS เขามาสร้างให้เห็นบชาสบานกำลังเตาโฮมมาลังหนาลังตา เพราะว่าตอนนี้กัน่วงซ่งา ันลืบน,นี้ก็เป็นเพียใส่เพียเนยจ EN. นหรือว่าพันลืบน,นี่แหละสิ่งที่สที่สุดสามสิบกรี๊ด น้องๆเขาเก็บกระปองเบียเพื่อเอาไปคายให้คนเวียดเห็นบอกเขาตำตำกระปองเบียให้มันยุยบเข้าบอให้มันไงแล้วจิงยัดใส่กระสอบเอาไปคาย

อันนี้ก็คือทีมงานเฮ้าเอนะ้นองที่เข้ามานะอันเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะสวยขัวเพิ่นนะก็คือเฮ็ดอันแต่งพาเขาพานามนี่แหละตอนฮักพอเท่าเข้ามาเอาขาดองได้กินงวตัวนึง่งแต่ อันนี้ก็ถือว่าเขากินขขาวเศร้าเนาะกินสมาคีเขาชี้ห้ำแล้วก็ผันลืบเนาะเขาชี้ห้ำ,หำแล้วก็ต้มผันลืบกินน้ำกันส่วนซี่งอื่นนี่ยังไว้คือเกาขอาบุมีซิดเอามากินได้ ย่างดย่างอย่างคนดมเจรตกระเกรดโกรดตอืมสีรับเหมือนเียไรเี้รไงเจเรตกะปงนีกลกัดปกมึงีอไงนี่ต่งกันนี้แห้ดกวนี่แหละเขาต้มซีนสีเขาหั่นเป็นตอนส่วงเสารัเมกี ข้าต si ้ม2หมอหมอนีแม่นซีนแล้วก็หมอนันนี่แม่นไส้รว่าตับไส้ฟุงนี่แหละแต่ซีนก็ยังครึ่งนึงเขาจไว้าต้มบ่เบิดครับ ตอนนี้ก็เวลาซองโมงแรงนะข้าจะกำลังขึ้นเฮือนสีมาเอาขาดองนี่แหละนี่แหละขอแม่เพื่นอนทางไฟยิ่งก้อนที่เขาจะขึ้นเฮือนเขาต้องมีการว้าการแก้ฮีตนี่แหละตามประเพณีของหมู่บ้านบ้านเฮา พี่น้องทางายยิ่งเริ่มคืนเฮือนของขายทรายเนาะนี่แหละพี่น้องทางเจ้าสาวเนาะพี่น้องทางเจ้าสาวขาขึ้นมาขึ้นมาเฮือนกินเข่ากินน้ำก้อนแล้วกินค่อยเอาเลียงข้าวดอกข้าวดองตอนนี้ข้าเจ้ากำลังแต่งพาข้าว tôm sình ngua, được ban này bị đang Xin thì nhang bố thân tôm cái nhang này cá sam mới lại không ôm vậy เขากำลังตักในแมนก้อยน่อก้อยสีนัวแต่ก้อยกับต้มนี่ยแหละองเมนู

อ <c oughs> ันนี้ก็คือสาวนุ่มบ้าน <c oughs> เขามาเตาโฮมยนูนี้มาฟัง <c oughs> เรียกงานเนาะการเอาคดอง <c oughs> บางกีเขากาได้กินเขาหลังจากเขากินเขาแล้วจวววึงคอยเมาเร่องคดอง

ส่วนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่แม่นั่นแหละสองคนก็นบอกนั่งใกล้กันเลยแต่เวลาเขาเอาขาดองนี่เขาจะบ่าเป็นภาษาฮาวนี่แหละมัแต่อาจะถาฟังจะน้อยว่าขาดองเขาเอาทราย พอวเพนี่หมูบานเฮาเป็นกระซิล่ะสันผ่ากระตู <c oughs> เวลาแต่งงานกันเขาจะบอจัดพิธีแบบว่าคือเล่ารุ่มเนาะเล่าเทิงเห็ดแบบนี้เอาคันสนนผ่าเล่าลุ่มเนี่ยเขาจะจัดพิธีแบบว่ามีการผูกคอต่อแคนปัจจุบานเฮาเนี่ยไม่แต่เอินชาวนุน่มหรือว่า ทุกคนในหมู่บ้านมาฟังนเนาะเกียกงานการเอากันยามว่าเขาผิดเทียงกันมีปัญหาก็เลยมาฟังเมิดแต่ละครอบครัวเนาะมาฟังทำกันส่วนคาด้ดองเนี่เาจะถาาฟังภาษะบถทายลายน์เนาะเพราะว่าเขาทายไปกทุกคนอาจจะบุข้าใจเนาะเขาบอกเป็นภาฮาไม่แต่เขาจะเอาแต่ คนสุดท้ายจะน้อยเนาะว่าเขาจะเอาทรายมูลคา,ลาแสนซมซุปแามลาบแซมแสนกีบตามที่แม่ของเจ้าบ่าวพันบ่าวั่นแหละเนาะที่เขาได้มามอบส่วยเขาไปข้อ แต่บุฮูเดี๋ยวนี้เขาจะอันนี้การต่อรองหรือบอเนาะคำนี่สามสลึงแล้วก็งัวสองโตเนาะเดี๋ยววันเตยเลยเจ๊ที่กอดกระเติมมาสิ จัเจาเป็นไฟ่งงานใ่นนี้แม่เขาจะเศร้าเขาเล่าเสียงเขาไปคอได้บอกให้ได้ อนนี้ขอยกมานั่งอยู่เฮือนเฮาเนาะสีมาเวาเลยหรือว่าสีสรุปเร่องคดองที่เขามาฟังเมงกอกี้เนาะเพราะว่าในเฮือนนั้นมันสับสนคนเบาลายเนาะรวมทั้งหมดคาดองของครูเบาสาวนั่นกระแมนสามสิบห้าล้านกีะรวมทั้งหมดเลยแต่ในสามสิบห้าล้านกีบหัลเดแมนเงินสด เขาคิดไล่เป็นคำนคำสามชนึงแล้วก็งวซองโตแล้วก็เงินอีกเขาเรวมกันเป็นสามสหล้านกีบเลยเรวมทั้งหมด <c oughs> ถือว่าจบการเอาคาดองในวันนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สีจบลงอยู่นี้เลยต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เขม้มาสมัครสมัรใจสมแตรตจจนจบหาบริยาพาดผลงานการเคลื่อนไหวของ ในมุบัม้มนเฮาหรือว่าการขคลนไหของครอบครัวเฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเผื่อไดครับแจ้งเตือนถ้า่ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกเนาะเอานะครัขอบใจบา,บายเจอกันคลิปต่อไป